ที่ในกระปุกบุรี
คัน คันไม่ไหว สวัสดีวันพุธนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ช่องพังแม่วงเดือนนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ อาละน้อยนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดียามเช้าจ้า <laughs> อาบน้ำเรียบร้อยนะคะแม่แม่ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ สดชื่นแจ่มใสทั้งแม่ทั้งลูกดู สวัสดีวันพุธนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศร้อนนะคะ เขาคัน เขาไปถูแม่วงเดือน วงเดือน ทำไมหูกลาง ฟังเสียงอะไร วงเดือน <laughs> เธอหาแต่แนวดิแม่วงเดือนนี่ น้อย อ่ะน้อยมานี่ลูกเร็ว ตาเอ๋สวัสดีครับผมมาละน้อยวันนี้ก็2 เดือนกว่าแล้วเนาะแม่แม่ค่ะ2 เดือนกว่าแล้วครับผม ลูกชายเชือกที่2ของคุณแม่วงเดือนนะคะ เชือกแรกชื่อพี่บุญเหลือนะคะ เชือกที่2ชื่อน้องบุญมีนะคะ คุณพ่อคุณแม่นี่ นักเลง สวัสดีครับผมกันแล้วลูกสวัสดีครับ เอามาถูต่อ ถูถูคัน คันไม่ไหวอาบน้ำเสร็จแล้วเนาะ อย่าว่าแต่ละน้อยดูแม่วงเดือน วงเดือนก็คัน แม่วงเดือนก็คันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับอาละน้อยกับแม่วงเดือนด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คันอะถูถู ถูโชว์แม่แม่ ไหนหันหน้ามาโชว์ความหล่อหน่อยลูกเร็ว น้อย สวัสดีทุกท่านครับ ไหนล่ะ ตาเอ๋ ตาเอ๋ครับผม โอ้คันคันคันไม่ไหว ขออนุญาตถูแป๊บหนึ่งครับ <laughs> ถูกับแม่ไม่ถูกับแม่ไม่สะใจใช่ไหมลูก โอ้แม่วงเดือน เป็นยังไงฟินไหมลูก ทำหน้า ฮึบ ฮึบ ลมเย็นอยู่นะคะแม่แม่วันนี้มีลมอยู่ ไม่อ้าวนะคะ ไม่อ้าวเท่าไหร่ช่วงเช้าเนาะ ตอนน้องควานถ่ายคลิปนี้ก็ประมาณ8 โมงนะคะ8 นาฬิกาเคารพธงชาติ <laughs> โอ้คันคัน อึ๊บ2 เดือนกว่าแล้วนะคะ หัดใส่ กำไลขาแล้วค่ะแม่ๆเห็นไหมเขาโชว์ ใส่โซ่น้อยๆนะคะ ฝึกไว้นะคะ โตแล้วโตเป็นหนุ่มแล้วครับผม ฝึกใส่ จะได้ชินเนาะแม่ๆโซ่น้อยๆนะคะ จะได้ง่าย ต่อไปอะไรอะไรจะได้ง่ายเนาะแม่ๆไปถูกับแม่วงเดือนต่อ วงเดือนโชว์ดากวงเดือน เดือนหันหน้ามาเร็ว แม่วงเดือน แม่วงเดือนเดือนหน้าก็อายุ28นะคะแม่ๆสาว28มีลูก2แล้วหมานแต่ตัวผู้ด้วยนะ หมานแต่ลูกชายน้อยมานี่ลูกน้อย หน่อยน้อยหน่อยน้อย หน่อยน้อยหน่อยน้อย ตาเอ๋มานี่แล้วลูก โอ้ยเดินสำรวจหาที่ถูตัวบ่ ถูตัวบ่ลูก เริ่มชินแล้วชินกับกำไลขาแล้วนะคะแม่ๆช่วงนี้มีหลายเรื่องหลายราวที่ต้องทำเนาะแม่ๆค่ะไหนจะฝึกคล้องคอ ฝึก <laughs> ฝักฝนวะ ฝึก คล้องคอกับแม่วงเดือนนะคะฝึกในข้อก่อนนะคะแม่ๆสเต็ปแรกเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฝึกให้เขาชินก่อน เวลาออกข้างนอกมันจะได้ง่ายนะคะ ไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะแม่ๆคะ ฝึกใส่ปลอกขาด้วยเห็นไหมได้กำไลขาสวยๆนะ กำไลขาเขาสวยค่ะแหละบ่แม่ๆ <laughs> ชินกับเท้าแล้วนะอาน้อยเขาชินแล้วนะแม่ๆใส่ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วันที่2เนาะใส่เมื่อวานวันนี้วันที่2นะคะใส่ กำไลขาให้อาละน้อยนะคะแต่ว่าเรื่องคล้องคอกับแม่วงเดือนยังไม่ชินค่ะแม่ๆ ยัง
มันขึ้นแล้วมันก็เริ่มได้แล้ว
ถ้าเราออกถนนอย่างเงี้ยค่ะออกถนนกับผูกตรงนี้มันฟิลมันคนละแบบกันเนาะแม่ๆถ้าไปอย่างนั้นอ่ะเขาจะแบบไปอย่างเดียวเลยแต่นี่คือเราฝึกเบื้องต้นก่อนแม่ๆ ไปเรื่อยๆเนาะ
อาทิตย์หน้าไม่ใช่เอ๊ะไม่อาทิตย์นี้
เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะทั้งคนทั้งช้าง
อาทิตย์มันเลย
เราก็ไม่เคยเลี้ยงช้างน้อยเดียเชือกแรกได้หนิแม่ๆ <laughs> เป็นกำลังใจ เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะแม่ๆค่ะถ้าออกถนนใหญ่มันก็จะอารมณ์ก็จะ
มันจะเดินไปอย่างเดียวนะครับมันจะไม่
แตกต่างจากนี้ เขาก็จะไปอย่างเดียวเลยเนาะ
ถ้าอยู่เฉยๆมันก็จะเป็นเป้านี้ทำให้เขา
แต่อันนี้เราแค่ฝึกเขาก่อน ฝึกให้ อยู่ในข้อก่อนนะคะ
ไม่ให้มุดได้ไหมได้ก็มันก็ได้เหมือนกัน จริงๆก็อะไรมุดกับบนที่จะดินแล้ว
เดี๋ยว ต่อไปเราต้องทำทางเข้าทางออกนะคะนี่อันนี้ทางเข้าทางออกเด้อแม่ๆนี่ ทางเข้าทางออกจะอยู่ฝั่งนี้นะคะเราต้องทำใหม่อีก ทำหลายอย่างเลยแหละว่าจะหาคนมาช่วยควานไม้อยู่นะคะเดี๋ยวดู <laughs> ไม่มีใครช่วยก็ทำกันเองนี่แหละค่ะมันต้องทำใหม่นะคะตรงนั้น ทางเข้าทางออกของเรา ลูกชายเราเริ่มโตแล้วเนาะแม่ๆเขาพร้อมแบบท่องโลกกว้างแล้วเด้นี่ดูหน้าตา ตุปุขึ้นทุกวันทุกวัน เดี๋ยวยกขา ยกขาโชว์แม่ๆวะลูก โชว์ อาน้อยได้กำไรขาสวยไหมแม่ๆครับโอ้เขาชินแล้ว ฝึกไปทีละเล็กทีละน้อย ฟันเขาขึ้นแล้วเด้อแม่ๆฟันน้อยๆของเขาแหม <laughs> เดี๋ยวต่อไปก็ต้องกินกล้วยอีกสักเดือนสองเดือนเนาะแม่ๆกล้วยมันเป็นอาหารเสริมอาหารหลักของช้างมันก็จะเป็นพวกหญ้าพวกเนี่ยค่ะอันนี้คืออาหารหลัก พวกผลไม้นั้นมันเป็นพวกอาหารเสริมนะคะแม่ๆกินเยอะมากก็ไม่ดีเด้อ กินแบบพอเหมาะพอควรได้อยู่ อย่าว่าแต่ช้างเล็กช้างโต ยิ่งช้างเด็กเหนียว มันละเอียดอ่อนเนาะแม่ๆค่ะ ดูเสียงฟังเสียงเขา ไหนมาทำเสียงให้แม่ๆฟังหน่อยลูกน้อยโอ้ยกขาหลังขาหลังนี่ถนัดคักเด้อเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ จัดขาหลังให้หลายซิงเกิลอยู่เด้อนี่ <laughs> ต้องเร็วเข้าเร็วออกเร็ว ต้องถือไม้เรียวด้วยนะคะโตแล้วเนาะแม่ๆถือไม้เรียวน้อยๆนะคะเอาไว้เตียละ ไม่งั้น แรงเขาเยอะกว่าเราตัวเขาเล็กแต่ว่าแรงเขาเยอะนะ แรงเขาเยอะกว่าคน คนสู้แรงเขาไม่ไหวหรอกแม่ๆค่ะอย่างเงี้ย อะไรลูกได้อะไรโอ้ กินหญ้าบ่ ต้นอะไรนี่ต้นแตงโม นี่ดูเขาทำทรงคือด้วยนะ แซ่บบ่ ทำแบบคาบไว้พอเป็นพิธี ทำทรงแม่ๆเอาคัน อาบน้ำเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวน้องควานกลับบ้านก็น่าจะหลับแหละ เดี๋ยวน้องควานต้องกลับบ้านยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะแม่ๆ ไปทำกับข้าว วงเดือนไม่สนใจลูกเลย <laughs> ฉันจะกินอย่างเดียวคุณแม่วงเดือน เพิ่มพลัง
เออนอนจ่าดี
<laughs> หญ้าก็หญ้าอ่อนๆเลยนะคะแม่
หญ้าอ่อน ยอดอ้อย
ๆยอดอ้อย
ไม่รู้
ยอดอ้อยครับผม อันนี้กินอะไรนี่กินแตงโมกินต้นแตงโมบ่แซ่บบ่ มาโชว์ใกล้ๆทักทายวันพุธครับผม
สวัสดีวันพุธครับผม
ฝากอาละน้อยกับแม่วงเดือนด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ประมาณ บางครั้งก็ อาบน้ำปุดบน สุดปลายน้ำ
อยู่บ้านหนองบัวนะคะ อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ คุณแม่ลูกสองนะคะ ฝากเมตตาเอ็นดูแม่วงเดือนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ กับอาละน้อยนะคะอาละน้อยชื่อว่าเด็กชายคณกรนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องบุญมีนะคะแม่ๆฝากเมตตาเอ็นดูอาละกับแม่วงเดือนด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องควานจะขออนุญาตลงคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุณพ่อคุณแม่คะคลิปนี้น้องควานไปก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาวงเดือนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว วงเดือนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก่อน
จ่าสวยเลย
เอาสวยๆค่ะบนสูงเร็ว
สวย
สวยๆค่ะไหนล่ะ
สวย
สวัสดีค่ะเร็ว
บนสูงบน
สวัสดีค่ะ
ที่บนสูงบนที่
<laughs> ขี้ข้านเนาะเอาบนสูงเร็ว
บน สูง
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะโอ้ขี้เกียจ
ขี้เกียจมา
<laughs> ขี้เกียจเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับผมนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีครับไปแล้วเนาะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ